ทำเอาพิธีกรมากความสามารถดีเจเจ็มนะคะต้องรีบออกมาโพสต์ขอความช่วยเหลือเลย พร้อมกับประกาศตามหารถมอเตอร์ไซค์ที่หายไปค่ะ หลังจากที่มีลูกค้ารายหนึ่งเนี่ยเข้ามาขอทดสอบรถที่โชว์รูม แล้วก็ขับออกไปเลยจ้า โดยเจ้าตัวนะคะได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะว่ารถมอเตอร์ไซค์ผมหาย ขอความช่วยเหลือครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ 19 ธันวาคม เวลา 17:15 น.โดยประมาณ ที่โชว์รูม motorville แยกเพชรอุทัยถนนเพชรบุรี มีลูกค้าต่างชาติเนี่ยมาทดสอบรถที่โชว์รูม เป็นรุ่น KTM 390 Adventure สีส้ม ซึ่งโดยปกติทางโชว์รูม motorville ของเราบริการลูกค้าไทย 70% ต่างชาติอีก 30% ลูกค้าต่างชาติท่านนี้ แล้วก็ในวงเล็บนะคะ คือยังให้เกียรติเป็นลูกค้าอยู่ แต่ในใจคิดว่าโดนแล้วแน่ๆแหละ หายไปนานขนาดนี้ หรือคิดอีกมุมนึง คืออาจจะไปประสบอุบัติเหตุ ลูกค้าก็คือมาขอทดสอบเหมือนกับลูกค้าคนอื่นทั่วไป ลักษณะก็คือดูมีภูมิฐานมีหนวดเคราสัญชาติเดนมาร์ก ซึ่งข้อมูลนี้จากหลักฐานที่มีอยู่ทางเราได้ให้ตำรวจตรวจสอบไม่เป็นความจริง
อืม
ถ้าพี่ๆเพื่อนๆ biker หรือว่าใครพบเห็นมอเตอร์ไซค์ KTM 390 Adventure สีส้มเหมือนในรูป จุดสังเกตคือแผ่นป้ายเนี่ยจะเขียนชื่อบริษัท Motorville แล้วก็เบอร์โทรติดต่อ หรือว่าถ้าเจอรถต้องสงสัยหรืออะไรก็ตามที่จะเป็นประโยชน์ต่อการติดตาม ขอความกรุณาติดต่อผมช่องทางไหนก็ได้ กรุณาแชร์ข้อความนี้ออกไป เผื่อว่าของที่หายจะได้คืน แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่จะเป็นอีกแรงขับเคลื่อนในการตามหามอเตอร์ไซค์ที่หายไปค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ